หัวหน้ารังแกลูกน้องอาจจะเจอทั้งความผิดทั้งอาญา มีโทษทั้งจำและปรับได้นะครับ พูดง่ายๆเรื่องนี้เรื่องใหญ่ ก็คือเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับ มันก็มีอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้มันก็มีหลายเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการที่คนเนี่ย ต้องถูกรังแกหรือถูกข่มเหงในที่ทำงานนะครับ การกลั่นแกล้งในที่ทำงานเนี่ยบอกได้เลยว่ามีทุกที่นะครับ แล้วก็มีทุกองค์กรนะฮะ ซึ่งคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ยมักจะคิดว่า มีอำนาจเหนือกว่า คือกลุ่มที่คนที่เป็นทั้งผู้มีอำนาจ อาจจะไม่มีตำแหน่งหรือมีตำแหน่งก็ดีเนาะ ทำไปก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าไปร้องเรียน เพราะว่าทุกคนก็คงกลัวที่จะตกงานใช่ไหมครับ แล้วก็ ยิ่งยิ่งทำยิ่งมัน ยิ่งทำยิ่งรู้สึกเฮ้ย ทำได้ไม่มีใครกล้าท้าทาย ส่วนคนที่ถูกกระทำเนี่ย จริงๆน่าเห็นใจนะครับ เพราะว่า หลายๆ ครั้งก็น่าสงสารน้องๆ หลายๆ คนที่เคยที่เคยสอบถามมาใน inbox เนี่ยโดนหัวหน้านะครับ โดนคนในองค์กรเนี่ยกลั่นแกล้งนะครับ เขาก็มีทั้งความเครียดความกดดันนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่มีความสุขกับการทำงาน แต่แต่ก็เข้าใจว่าหลายคนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนงานได้ในระยะเวลาอันสั้น เพราะว่าเงื่อนไขชีวิตที่เขากำลังประสบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่อะไรต่างๆ ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ งานมันก็ไม่ใช่หากันง่ายๆเนาะนึกจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บมันก็ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ได้กันง่ายๆ ทุกคนนะ คนที่เขาสามารถ เปลี่ยนได้ไวก็ถือว่าโชคดีไป แต่หลายๆ คนยังจำเป็นจะต้องอดทน โดน ข่มเหงรังแก ไม่ว่าจะเป็นจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานต่อไปนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า เอ่อมันไม่มี ทางเลือกเพื่อทางรอดมันก็คงไม่จริงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับ บ้านเราก็มีกฎหมายปกป้องนะครับ ผู้ถูกกระทำอย่างตัวพนักงานด้วยนะฮะ แต่ มันก็อยู่ที่คนถูกกระทำนั่นแหละว่าจะกล้าเดินหน้า ในเรื่องของใช้เรื่องของกฎหมายหรือเปล่านะครับนะฮะ มันมี กฎหมายนะฮะประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ สามารถเอาผิด ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือเจ้าของนะครับ ที่กลั่นแกล้งข่มเหงรังแก พวกเรามนุษย์เงินเดือนในที่ทำงานเนาะเขาบอกว่า ตามประมวลกฎหมายมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกงี้นะครับ ขออ่านแล้วกันนะ เขาบอกว่าผู้ใด กระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่น อันเป็นการรังแก ข่มเหง คุกคาม หรือกระทำการให้ได้รับความอับอาย หรือเดือดร้อน รำคาญ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าการกระทำตามความผิดวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำในที่สาธารณะ ต่อหน้าธารกำนัลหรือเป็นการทำในลักษณะส่อไปในทางล่วงเกินทางเพศ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำตามความผิดตามวรรคสองเป็นการกระทำตามเหตุที่ผู้กระทำมีอำนาจเหนือ ผู้ถูกกระทำอันเนื่องมาจากสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา นายจ้าง หรือผู้มีอำนาจเหนือประการอื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนี่ไง งั้นกฎหมายมันมีอยู่แล้วนะครับทั้งคนที่เป็นผู้บังคับบัญชานายจ้างเนี่ย ทำอะไรที่ ส่อไปในทางที่ทำให้เราเสื่อมเสีย อับอายนะครับต่อหน้าธารกำนัลต่อหน้าคนหมู่มาก หรือ ล่วงเกินทางเพศเนี่ยมันมีโดนทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งตรงนี้ เขาบอกว่าเพิ่มเติมก็คือถ้าตามความผิด เกิดขึ้นตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ย ถือเป็นความผิดแบบลหุโทษนะครับความผิดลหุโทษหมายถึงอะไรหมายถึงว่าความผิดแบบนี้ ถ้าเกิดพิสูจน์ทราบแล้วเกิดขึ้นจริงเนี่ย ถือว่าสามารถยอมความกันได้ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับ แต่สมมุติว่าเจ้านาย มาทำร้ายจิตใจเรานะครับแล้วไปพูดถึงเราในทางเสียหายต่อหน้าต่อหน้าคนอื่นเยอะๆเราสามารถเอาผิดเขาตามมาตราสามเก้าเจ็ดได้ แต่ว่าความผิดเนี่ย มันเป็นความผิดลหุโทษซึ่งมักจะต้องไปไกล่เกลี่ยกันในชั้นของพนักงานสอบสวนก่อน แต่สมมุติว่า เราซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับ ไม่อยากจะ ลงเอยด้วยการไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยนี่คือยกกระเช้าแล้วก็จับมือแล้วก็จบๆกันไปยกมือไหว้งั้นไม่เราไม่เอา เราต้องการต่อสู้ถึงถึงสิ้นสุดก็สามารถดำเนินการร้องทุกข์ ต่อไปได้เพื่อว่าเพื่อจะได้ไปดำเนินคดีในชั้นศาลลำดับต่อไปนะครับถ้าเรามองว่ามันไม่ยุติธรรมก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับ คราวนี้ หัวหน้ารังแกลูกน้องหรือโดนหรือหัวหน้ารังแกลูกน้องหรือ เราเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยโดนเพื่อนร่วมงานเราอีกทีข่มเหงเนี่ยมันก็จะมีโทษเช่นเดียวกันเนาะนะครับซึ่งตรงนี้ มันมันโดนแน่นอน คราวนี้เรามาดูนี้ดีกว่า ว่า นะมาดูตรงนี้ดีกว่าว่า เอ่อ ถ้า สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าตามตามที่ได้กล่าวไปช่วงแรกเนี่ยความผิดแบบลหุโทษคืออัตราโทษมันก็ไม่ได้รุนแรงมาก ก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะแต่คราวนี้อยากให้คนเนี่ยที่ชอบแกล้งคนอื่นเนี่ย หรือชอบหาเหตุกลั่นแกล้งใครก็แล้วแต่ ระวังไว้ให้ดีนะครับเกิดวันหนึ่งไอ้คนที่คุณกลั่นแกล้งเขาเนี่ย เกิด แม่มันกินดีหมีมานะแล้วไป ฟ้องร้องใช้มาตราสามเก้าเจ็ดเนี่ยสิ่งที่คุณจะโดนคือ อาจจะเสียค่าปรับ ไม่ได้เยอะมากบางคนบอกให้หมื่นหนึ่งจอกห้าพันจอกมากหรือจำคุกไม่โดนหรอกมั้งอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันจะเป็นคดีความติดตัวคุณไปเลยนะ คุณไปหางานที่ไหนเนี่ยผมว่า ถ้าเขารู้ end game ทางรอดทางเดียวคือต้องไปเปิดบริษัทตัวเองอะนะครับนี่ก็ก็จะมีปัญหาจริงๆนะแล้วแล้วเนี่ย ความผิดแบบนี้คือไม่คงไม่มีบริษัทไหนอยากได้ไอ้ไอ้พวกที่แบบชอบรังแกคนอื่นนะครับไปอยู่ด้วยแน่นอนนะฮะ เรามาดูนะว่าพฤติกรรมแบบไหนบ้างที่เสี่ยงผิดกฎหมายอาญามาตราสามเก้าเจ็ดนะครับจะได้รับรู้กันไว้สองด้านหนึ่งก็คือไอ้พวกที่ ชอบแกล้งคนอื่นนะจะได้เลิกเลิกกันสักทีนะว่ามีสิทธิ์โดนได้สองคนที่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้งนะครับพนักงานหลายๆคนที่ถูกใครก็แล้วแต่หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งกันอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าเป้า ถ้าจะจะเล่นด้วยกฎหมายสามเก้าเจ็ด จัดไปเลยนะจ๊ะ พฤติกรรมที่หนึ่ง ถ้าเราถูกหัวหน้าดุด่าว่ากล่าวตักเตือนอย่างรุนแรง ต่อหน้าธารกำนัลต่อหน้าคนในออฟฟิศมากมายนะครับ อันเนี้ย เสี่ยงที่จะโดนสามเก้าเจ็ด ในเรื่องของการทำงานอ่ะผมว่าทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าลูกน้องมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดได้อยู่แล้วนะครับนะฮะถ้าเราเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ย ลูกน้องผิดก็เรียกเขาไปตักเตือนแต่ควรเป็นแบบทำแบบส่วนตัวเนาะอย่าไปประจานเขาดีกว่า ไม่ใช่ ด่าว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต่อหน้าคนเยอะๆนะครับเช่นยกตัวอย่างนะไปเบิ้ลลูกน้องเสียงดังต่อหน้าคนอื่นด่าลูกน้องต่อหน้าคนอื่นในออฟฟิศนะฮะ แล้วบางทีถ้าเกิดเรื่องนั้นเป็นความผิดไม่ได้ใหญ่โตเลยนะครับแต่ไปโบลซะดูมันน่าเกลียดทำให้เขาเสียหน้านะครับแล้วก็เสียใจนะครับ ด่าแบบไม่ไว้หน้าคนอื่นต่อหน้าธารกำนัลทำให้ลูกน้องอับอายนะครับ ลูกน้องที่โดนแบบนี้สามารถนำเรื่องนี้มาร้องทุกข์กล่าวโทษได้เช่นเดียวกัน จัดไปครับ ได้นะฮะ พฤติกรรมถัดมาพฤติกรรมที่สอง ใครก็แล้วแต่ที่ถูกหัวหน้าข่มขู่ว่าจะลดเงินเดือนหรือลดผลประโยชน์อันนี้แหละ ตามหลักการแล้วเนี่ย เวลาเราไปเริ่มงานที่ไหนก็แล้วแต่มันก็มีสัญญาจ้างเนาะ นะครับ ตกลงกันชัดเจนว่าอันไหนเป็นสวัสดิการได้เท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ การ มาขู่เรื่องลดเงินเดือนเนี่ย ทำไม่ได้นะครับตามกฎหมาย ถ้า พนักงานคนนั้นไม่ได้มีความผิดร้ายแรงจริงๆนะครับ คือมันทำไม่ได้อะตามกฎหมายแรงงานเขาก็มีการระบุเนาะอยู่ดีๆจะไปลดเงินเดือนเขาถ้าเขาถ้าเขาถ้าพนักงานเขามาทำงานกับเราแล้วเนี่ยมีสัญญาจ้างชัดเจน หรือมีการจ่ายเงินเดือนเป็นปกติตามที่ตกลงกันไว้แล้วเนี่ยอยู่ดีๆจะมาลดเงินเดือนไม่ได้ ถ้าไม่มีความผิด ซึ่งตามกฎหมายเขาก็ยังมีเงื่อนไขอยู่เนาะแต่ถ้าไปลด โดยการขู่นู่นนี่นั่นเช่นทำงานผิดพลาดมาหักเงินเดือนเขาลดเงินเดือนเขาแล้วถ้าความผิดพลาดนั้นมันไม่ได้ใหญ่โตจริงๆเนี่ยก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ถ้าถูกถ้าใครก็แล้วแต่ถูกข่มขู่ในเงื่อนไขที่ว่า งานนี้ถ้าเราไม่ทำ ตามที่ได้รับมอบหมายหรือตามที่สั่งจะถูกลดเงินเดือนจะถูกตัดสวัสดิการ ผิดเลยนะครับถือเป็นการกลั่นแกล้งนะครับแล้วก็ผิดตาม กฎหมายอาญามาตราสามเก้าเจ็ดนะครับ พฤติกรรมถัดมาพฤติกรรมที่สาม ใครก็แล้วแต่นะครับที่ถูกหัวหน้าเนี่ย มอบหมายงานที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้ หรือมอบงานที่มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับ อันเนี้ย อ้างอิงตามนี้เลยเหมือนกันก็คือว่าเราถูกรับเข้ามาทำงานในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีขอบเขตความรับผิดชอบงานของเราใช่ไหมแต่พอไปทำจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าถูกแกล้ง ถูกแกล้งให้ทำในสิ่งที่ เราไม่มีทางทำได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ งานที่มันเกินความสามารถเราจริงๆแล้วก็ไม่มีการ ให้อะไรที่มาช่วยเหลือให้เราทำงานนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ เหมือนกับให้เราทำทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเราทำไม่ได้หรือให้งานที่ทำแล้วรู้อยู่แล้วว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะซวยแน่ๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการวางกับดักเอาไว้นะครับแล้วก็ บางบางกรณีคือ อาจจะ ให้งานที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลย คือเป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องให้ทำนะครับแล้วก็หาเหตุว่าให้เราทำงานที่ไร้ค่าใช่ไหมงานแบบแบกระดินมากๆอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้คู่ควรกับตำแหน่งงานที่เราต้องทำแล้วพอประเมินผลงานประจำปีก็มาบอกว่าเราไม่มีผลงานเป็นต้นก็พูดง่ายๆวางแผนจัดการให้เราเนี่ยดูแย่ๆอย่างเงี้ย ผ่านการมอบหมายงานที่ไม่ได้เรื่องหรือผ่านการมอบหมายงานที่เราทำไม่ได้แน่นอนอันนี้ก็เข้าข่าย นะครับ มีความผิดเช่นเดียวกันนะฮะ พฤติกรรมที่สี่นะครับถ้าเราถูกหัวหน้าประเมินแบบไม่ยุติธรรมเช่น อ่าเนี่ยพูดพูดถึงเนี่ยใกล้ใกล้การประเมินประจำปีใช่ไหมครับ การประเมินผลงานเนี่ยถ้าถูกเลือกปฏิบัติมากๆนะครับ แล้วก็ เราทำงานมีผลงานเยอะแยะเลยแต่ว่าได้คะแนนน้อยมากแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยไอ้คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกลับได้คะแนนดี ได้ผลลัพธ์ดีอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรามีหลักฐาน เป็นลายลักษณ์อักษรมีที่มาที่ไปที่เชื่อถือได้เนี่ยเราก็สามารถ ร้องเรียนได้ในเรื่องของการถูกประเมินแบบไม่ยุติธรรมนะครับ พฤติกรรมที่ห้า ถูกหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวหรือนำความลับเรื่องส่วนตัวไปเปิดเผยต่อคนอื่นในที่ทำงานอันนี้เจอกันเยอะมากเช่นไอ้พวกที่ชอบนินทาคนอื่นนะ เอาเรื่องความลับของคนอื่นแล้วกดดันให้คนอื่นเล่าเรื่องความลับของตัวเองบางทีเป็นหัวหน้าเนี่ยบังคับให้เขาพูดนะครับ เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับ เรื่องที่เอาไปพูดแล้วขยายผลต่อนะครับทำให้คนอื่นเข้าใจเราผิด ทำให้คนอื่นมองเราในทางเสียหายทำให้เรามีความมีชื่อเสียงเสียหายเนี่ยถือว่าเป็นผิดหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวชู้สาวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรื่องพวกนี้ไม่ควรเอาไปพูดต่อนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ทำให้เกิดความอับอายนะฮะ แล้วก็ คนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นแล้วเอาไปพูดเนี่ยก็สามารถโดนเข้าข่าย ที่จะโดนเรื่องของมาตราสามเก้าเจ็ดได้เช่นเดียวกันนะครับ พฤติกรรมที่หกนะฮะอันนี้พฤติกรรมสุดท้ายก็คือใครก็แล้วแต่ที่ถูกหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน นำความผิดของเราไปนินทาต่อลับหลัง คือคนขี้เมาขี้นินทาเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วในที่ที่ทำงานเนาะแล้วก็คนพวกนี้ชอบ สอดส่องหาความผิดพลาดของคนอื่นนะครับ แล้วเอาเรื่องของคนอื่นที่ผิดพลาดเนี่ยไปกระจายข่าวต่อนะครับ ให้คนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องรับรู้ด้วย ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับถ้าเราเป็นผู้ทำผิดคือเราก็อยากจะแก้ไขนั่นแหละแต่ไม่ใช่เอาความผิดของเราไปแฉเนาะ นะครับ แล้วมีหนำซ้ำถ้าเกิดคนคนนี้ที่เอาไปแฉคือเป็นหัวหน้าเราด้วยนะครับเอาความผิดของลูกน้องไปประจานนะ ไปนินทาให้คนอื่นฟังนะก็ถือว่านี่แหละ สามารถดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นหกพฤติกรรมนะครับที่ผมว่า ทั้งคนที่เป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานที่มีนิสัยพฤติกรรม ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับแล้วก็ชอบประจานชอบเอาความผิดของคนอื่นมา มาประจานอย่างเงี้ยรวมถึงชอบข่มเหงรังแกคนอื่นนะครับให้ระวังตัวไว้นะฮะถ้าคุณทำอย่างนี้เมื่อไหร่ มีโอกาสโดนได้แน่นอนในขณะเดียวกัน พนักงานทุกคนนะครับที่เป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์ จากพฤติกรรม ทั้งหกพฤติกรรมนี้ เรามีทางเลือกนะครับที่จะต่อสู้ โดยใช้มาตราสามเก้าเจ็ดนั่นเองแต่ก็ ก็เข้าใจได้นะครับว่า ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมที่อยากจะต่อสู้เพราะว่าก็กลัวที่จะต้องตกงานกลัวที่จะมีผลกระทบจากการว่างงานนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำตามนี้นะครับแต่เพียงแต่ในตอนนี้ที่เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่ออยากจะบอกว่า กฎหมายเขามีไว้ช่วยเหลือคนดีนะครับเพียงแต่ว่าเราอ่ะ จะเลือกที่จะใช้กฎหมาย มาต่อสู้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ตัดสินใจกันเอานะฮะว่าจะเดินทางไหน ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับคนชั่วในที่ทำงานทุกที่มันมีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเราปล่อยให้มันชั่วอย่างนี้ต่อไปมันก็คงไม่ดี ในเมื่อเราก็เคยเป็นเหยื่อหรือกำลังตกเป็นเหยื่ออยู่แล้วบางครั้งการจัดให้ ให้มันหนัก ให้โดนซะบ้างก็จะได้เข็ดหลาบแล้วจะได้ไม่ไม่กล้าทำกับคนอื่น อีกต่อไปนะครับและคนชั่วคนอื่นๆก็อาจจะต้อง กังวลแล้วก็ไม่กล้าทำด้วยก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะให้คนชั่วเหล่านี้นะครับจะได้ไม่ต้องมีที่ยืนในที่ทำงานมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องกฎหมายแรงงานนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังกับเช้านี้ที่ทำงานครับแต่ก่อนอื่นต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับใครที่เป็นนักกฎหมายเป็นทนายอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ใส่มาในคอมเมนต์ได้ผมเองไม่ได้เป็นนักกฎหมายไม่ได้เป็นทนายนะครับแต่พอมีความรู้อยู่บ้างแล้วเห็น พี่ๆน้องๆหลายคนเนี่ยตกอยู่ในภาวะที่ถูกรังแกจากหัวหน้าจากเพื่อนร่วมงานก็เลยหาข้อมูลนะครับ มา เล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เป็นทางออกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับผม หรือว่าอยากจะมีรายละเอียดต่างๆ อยากให้เอามาพูดคุยในรายการก็สามารถ inbox กันมาได้นะครับ ทางช่องทาง Facebook Fanpage มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะฮะ หรือว่า เอ่อ อยากจะไปติดตามเราในช่องทางอื่นๆ ก็มีทาง The Practical มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับ จะเป็นช่องทาง YouTube ในนั้นก็จะมีรายการที่ไม่ได้ on air ผ่านทาง Facebook ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นรายการตอบคำถามนะครับ ที่คำถามที่แฟนเพจถามเข้ามาทางช่องทาง Inbox ก็เอามาตอบในนั้นนะฮะ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ โอเค หรือจะไปอ่านบทความอื่นๆ ในเว็บไซต์ thepractical dot co ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับเช้านี้ที่ทำงานในวันนี้ ติดตามรายการของเรากันได้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ที่เป็นวันทำงาน เวลา เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยละกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ